สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ เขียนชี้ให้เห็นภาพที่มันชัดเจนเท่านั้น มีสักครั้งไหมที่พ่อลูกคู่นี้เคยพูดชื่นชมการทำงานของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ในการต่อสู้ทางพลังงานเพื่อประชาชน เคยมีสักครั้งไหมที่สองพ่อลูกคู่นี้จะออกมาช่วยเหลือหรือสนับสนุนเรื่องแนวคิดการแก้ไขเรื่องมาเฟียในพลังงานของนายพีรพันธ์ มีแต่คนทั้งประเทศได้เห็นภาพของทักษิณออกมาบรับเรื่องราคาไฟฟ้าเพื่อดิสเครดิตนายพีรพันธ์แบบตรงๆเท่านั้น และดึงเอาผลงานทั้งหมดของนายพีรพันธ์ไปเป็นผลงานของตนเอง ตอนนี้ข้าวของแพงทั้งแผ่นดินคนขายของไม่มีคนซื้อ ระบบกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศฝืดเคืองกันไปหมดเพราะราคาน้ำมันแพง ประชาชนทุกข์ยากเพราะราคาไฟฟ้าแพงแถมยังตกงานกันกว่า สี่แสน คน โรงงานกว่า สองพัน แห่งและ เอส เอ็ม อี ปิดตายอย่างถาวร ผลงานของทักษิณกับลูกสาวตนเองกับนายพีรพันธ์ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่างเรื่องพลังงาน ที่จะช่วยเหลือคนในชาติโดยตรง และเป็นตัวแปรสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศได้จริง แต่ยังไม่มีใครหน้าไหนลงมือทำกันสักคน แล้วยังเสนอหน้ามาขอบคุณกันเองในสภาได้อย่างไร มีแค่ เฟซบุ๊ก ตรงนี้เท่านั้นที่ไม่ยอมเขียนเลียไข่ของใคร อยากจะรักจะหลงนักการเมืองคนไหนก็ไปเลือกกันเอาเองครับ หรือหากชอบนักการเมืองของตนเองแบบไม่ลืมหูลืมตาก็ไปเขียนอวยในหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของตนเอง ให้จำเอาไว้ว่าการใช้คำปั้นปอยกย่อง คนที่ไม่เคยมองเห็นค่าของตนเองมันยิ่งจะทำให้ตัวของตนเองนั้นลีบเล็กลงเรื่อยๆจนคนทั้งประเทศจะไม่สามารถมองเห็นตนเองได้ ทุกอย่างจะเข้าไปตามแผนทั้งหมดของพรรคเพื่อไทย ผลงานการบริหารแผ่นดินของพรรคอยู่ในขั้นห่วยแตก รัฐมนตรีสอบตกทุกคนโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี ไม่สามารถทำตามนโยบายของพรรคได้สักข้อเพราะเป้าหมายที่แท้จริงของพรรคก็คือนำตัวทักษิณนายใหญ่กลับบ้าน ผลงานห่วยสังคมเสื่อมกระทรวงยุติธรรมไร้ซึ่งจรรยาบรรณในเรื่องความยุติธรรมและเป็นสถาบันหลักในการดูแลเรื่องกฎหมายในประเทศชาติ ในขณะที่กระทรวงกลาโหมและมหาดไทยที่เป็นสถาบันหลักในการดูแลความมั่นคงของราชอาณาจักรไทย ก็เข้าสู่ยุคที่เน่าเฟะและอ่อนแอที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย นโยบาย Entertainment Complex ของตระกูลชินกำลังทำให้สังคมและศาสนาเสื่อมต่ำลง และสิ่งที่พลาดที่สุดก็คือฝ่ายค้านหลงเข้าสู่เกมการเมือง หลังจากถูกนายชลน่านจากพรรคเพื่อไทยลากผู้นำฝ่ายค้านมาถ่ายรูปร่วมกัน หลังมีมติโหวตให้ลูกสาวนายทักษิณผ่านฉลุยต่อมติไม่ไว้วางใจ เมื่อภาพนี้ออกสู่สาธารณชน ทักษิณกับลูกสาวก็กลายเป็นผู้ชนะในสภาอย่างงดงาม และชี้นำให้ประชาชนได้เห็นว่าใครคือผู้มีอำนาจตัวจริงในทางการเมือง และตบท้ายด้วยคำพูดหอมหวานและยกยอถึงความสามารถของลูกสาวนายทักษิณของรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาล จึงเป็นแรงส่งให้ตระกูลชินกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แม้ว่ากึ๋นในการบริหารประเทศชาติของคนในตระกูลนี้และพรรคพวกพรรคการเมืองกี้กี้ที่เป็นขี้ข้ารับใช้นายไปจนตาย จะบริหารประเทศได้ห่วยแตกมากก็ตาม เดชา นฤนาถศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ